เหมือนของผมไงมันมีสามเจ้าแม่กวางตุ้งอ่ะ
ตากอีกมันแห้ง
เออถ้าเกิดของแกงามปุ๊บผมก็แงะของแกมาใส่ของผมเอาของผมไม่งามไม่ไปใส่ของแก
ปิวลงไปนี่หมดแล้วมั้งตากนี่
จบ
เอา
พาดไปตรงนี้น่ะ
เหมือนเด็กๆป.3 ป .4 บ่
ก็เหมือนกันไงเหมือนกัน
ตรงนี้
<laughs>
ปิวหมดแล้วมั้งตากเมื่อเช้าเนี่ยซัก
มีสามเจ้านะไม่รู้ว่าใครกวางตุ้งอ่ะ
อืม
มีอีกคนหนึ่งอ๋อ แม่บ้านเบาหอม
อืมใช่ใช่
เหรอเหรอใครวะนึกไม่ออกมีสามคนผมดูอยู่
อ๋อ
สามคน
ถ้าของเขาสวยกว่าก็ต้องไปแอบดูว่าเขาทำยังไงถึง
3 เดือนมันจะเล่นโทรศัพท์ให้มันเล่น
ใช่แต่ไงผมแต่ไงผมไม่พลาด400
สวย
บ้า
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด400ขึ้นต้นเดียวก็ 400ไง้
โอ ย400นี่ไม่พลาดทุกคนเลยค่ะ
<laughs> ทำยังไงก็ได้เนาะ
ถ้าผมได้ 3,000 ผมเลี้ยง
ให้ทุกคน
ข้าวไอ้นี่ยูทูบเบอร์หมดอ่ะ
ร้อยน่ะ
จริง ใช่ไหมป้าซอ
จ้า
เหมาเท่าไหร่ป้าซอ
ฮะ
เหมา
3,000หมดพอดีเลยบ่
เท่าไหร่
ไหน
เนี่ยข้าวป้าซอ 2,000เหรอ นึกว่า 4,000 2,000เหรอ ผมก็เหลือไงไม่ผมพูดไว้ก่อนถ้าเกิดผมได้ 3,000
อ๋อจะให้เหรอ
ผมจะเลี้ยงข้าว
เมาแล้ว
ยูทูบเบอร์เหมาเลย
ก็50 กล่องอ่ะก็2,000
2,000เหรอ
2,000ยังเหลืออยู่ 1,000
แล้วแต่พี่จะเหมา
เออ
แล้ว
เขาเอาตามกล่อง
พี่จะให้เท่าไหร่ก็ได้
ผมต่อ 3,000 ได้ไหม
2,000 ก็ได้ตามนี้แหละ
3,000 ก็ได้ 4,000ก็ได้แล้วแต่
ฮะ ผมต่อ 3,000
เออก็คือถ้า50 กล่องก็ 2,000
อ่ะ เกิดอะไรขึ้นทางโน้น
ถ้าว่า3,000ก็กี่กล่องวะ
เขาทำคลิปไง ในโพทำคลิปอีกแล้ว
เดี๋ยวไปดู
เจ้าพ่อคลิป
70 กล่อง
เดี๋ยวไปดู
ไปดูไปดูไปดู
เขามีอะไรกัน
อะไรอ่ะ
คืออะไรคืออะไร
โอ้เขาถ่ายคลิป
ในโพเจ้าพ่อคลิป ขยับตัวเป็นคลิป ไอเราเอ๊ะคลิปอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย ไปดูค่ะเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรกัน เอาเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ ปาดหมู่เจ้าบ่ฮ้อนบ่แดดเลยบ่นี่ หืม
คะแนนใส่ใจเอาคะแนนใส่ใจ
เอาคะแนนใส่ใจ
เออ ญาติประเภทเจ้า
เวลาเท่าใดนี่หูจักบ่เบิ่งบ่เวลาน่ะน่ะเบิ่งอยู่บ่
ญาติประเภทเจ้า
<laughs> บ่ต้องย้านข่อยตื่นสวยอยู่แล้ว <laughs> จ้าชั่วข่อยสิมาหมู่เจ้าอันได้หลายอันแปลงแล้วล่ะ
แต่ก็แน่นอนเปล่าสิ
โอ้ยเจ้าคือบ่เอาน้ำใส่ก่อน
บ่คอยเอาแห้งๆนี่แหละ
มันดินมันขุดง่ายอยู่บ่
นายยุ
โอ้ยไปเบิ่งค่ะไปเบิ่งไปเบิ่ง
แต่ละอันป้ายแต่ละป้ายเขาปักกันเอง
เบิ่ง แม่นไผนั่นคือเอาจริงเอาจังแท้ท่านน่ะ
คือเสียรางวัลที่หนึ่งเนาะ
คือสิได้รางวัลที่หนึ่งแท้เนาะเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก่อน มันเป็นผู้ใดเนาะนี่เนาะ คือหมวกก็คือบ่ใส่ฮ้อนก็บ่ฮ้อนแดดก็บ่แดด
ประกาศนะฮะขายไว้ก่อนยังไม่ได้ผลผลิตเลยขาย
เอ้า ต้นหักนี่เอง ป้าดกินข้าวแล้วบ่นี่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
นะครับ
ฮะ อ๋อกินแล้วลุยเลยเต็มที่เลย หมวกกับบ่ใส่เสื้อกับบ่มีแขนยาว ต้นฮัก ต้นฮักจะเอารางวัลอะไรต้นฮัก
ลงมาช่วยพอครับ
เอาแค่รางวัลชมเชยบ่
ครับ
โอ้ทำไมไม่เอารางวัลที่หนึ่งล่ะ ตั้งใจขนาดนี้เอารางวัลชมเชยพอ เสียสละให้คนอื่นบ่
ใช่ครับ
โอ้ต้นฮักไม่เอานะคะรางวัลที่หนึ่งเอารางวัลชมเชยนะคะ ดูสิ ตั้งใจขนาดหนักเลยนะคะ แดดตอนบ่ายๆเที่ยงๆนะคะ ขุดเลยนะคะ
เมล็ดจะแจกวันพุธนะท่าน
โอ้ย
วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ เออ2 วัน
น้ำไผ่น้อนี่ ถ้าใส่น้ำเปียก ใบมันจะขุดยากนะนี่
ตอนแรกมันว่ามีดินเลยดินี่มึงนี่
แมน
มันหน่อยก็ของเจ้าอีก
เจ้าขุดอีกวะ
คอยขุดจากคุณมาใส่
เอาขุดจากคุณมาใส่อีกวะ
โอ้คอยซาจากคุณมาใส่ที
ป้าเจ้าคือเก่งแท้
มันกับบ่มีคือกันนี่แหละคอยขุดคอยสามา
บ่ อ๋อ บ่มีเฮาขุดเอาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้ตัว
บ่แปลงส่วนร่วมนี่นี่
บ่
นี่แปลงส่วนร่วมพระเจ้า
โอ้อันนี้แปลงส่วนรวมบ่
จ้า
เอาเฮาก็ลอยเอาจักหน่อย
บ่แล้วข่อยบ่เอาข่อยเอาซ้ำนี่อยู่กับพ่อข่อย
เฮาก็ลอยเอาจักหน่อยเนาะเฮาสิเอามาไกลเนาะ
ข่อยเอาซ้ำนี่แหละของข่อยให้หน่อยก็ของเจ้าตอนนั้นน่ะ
อืม
ข่อยสามาแต่พูน
ของข่อยน่ะหน่อยก็เอาซ้ำหน่อยนั่นล่ะ
ข่อยเอาคุสามาเอา บักจกสามาบ่ไหว
โอ้ยเจ้าก็ว่าถ้าตอนแลงจังมาขุดเจ้าก็มาขุด
ก้อนข่อยปะติ
ก่อนข่อยเนาะเดี๋ยวข่อยก็สิลอยคือกันนั่นล่ะ
ลอยดินี่ลอยเจ้าดินี่ เอากินข้าวแล้วกลับมาออกกำลังกายซื่อๆข้าวย่อย
เดี๋ยวข่อยก็สิลอยคือกันนั่นล่ะ
ตัวสิบ่ลอยคือเจ้าว่าติ
ข่อยไปกินน้ำก็เด้อ
เออ วันนั้นนัดกันข้าวแรงติ
ให้มันห่มซะก่อนนี่จักหน่อยมันก็ห่มแล้วนี่
วันนั้นนัดกันข้าวแรงบ่
จ้า
นัดกันข้าวแรงจังได้ติ จะมาลอยนี่จากกันติ
อืม โอ้ยของเจ้ามันดินมันบ่เป็นก้อนเห็นบ่ของข่อยเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่พุ่น
โอ้ยก่อนข่อยง่ายก็ของเจ้าอีก
บ่เจ้าอันนั้นมันบ่
เออของตีมัน
อ๋อ อ
เพราะเราขี้เกียจสตาร์ท
ระบบไฟ
นั่นแหละ ผมก็เลยว่าจะเอารถสามล้อคันนี้ไปแลกกับมอไซค์อยู่บ้านมอไซค์อยู่บ้านก็ไม่ได้ขี่
เหรอ
มันเป็นมอไซค์
เอาไม่ถ้าเอามอไซค์มามันสามารถไปดงหลวงได้นะไปกกตูมไปอะไรได้
นั่นแหละผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ
แล้วมันประหยัดกว่า
เราเปลี่ยนเป็นเอามอไซค์มาดีไหมเราจะได้ ไม่ต้องขี่รถบ่อยเพราะมอไซค์เราคงไม่ขี่ไปถ่ายคลิปอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม อืม
แต่คันนี้ บอกตรงๆว่าผมขี่มันไปถ่ายคลิปตลอด หลังจากที่ขาผมมันปวดมานานแสนนานนะไม่สามารถยืนได้ นะครับ จนกระทั่งรถคันนี้ยางรั่ว พอยางรั่วประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง อาการปวดหาที่ขาที่ผมรักษามาตั้งนานไม่หายสักที
หายไหมตอนนี้
หายเอง
หายเอง
ต้องเดินบ่อยๆค่ะ
หายเอง
ได้เดินอ่ะ
ต้องเดินบ่อยๆจะได้หาย
ใช่ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหายเองเนาะพอไปไปมามันหายเอง
เราได้เดิน ไม่เราต้อง
อืม
โดยที่ไม่ได้รักษาเลย
ออกกำลังกายนะต้องออกกำลังกาย
นั่นแหละผมก็เลยอ๋อมันอยากให้เราเดิน
จะไปไหนคะนี่
เข้าสวน
เข้าสวนเข้าไร่
เอ้าเข้าสวน
เข้าแปลงผักต่อ
โอ
นะครับ
แปลงผัก
้
เพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่แน่นะผมอาจจะมอบให้กับ
เพ ราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแย่งแดดมาร้อน
คุณแม่ผมต่อนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะแดดร้อนแล้วไม่มีใครแย่งเดี๋ยวตอนเย็นนะแดดร่มลมตกเข้ามากัน
เพราะแม่ อายุเยอะแล้วเนาะ นะครับ
เราไม่ต้องมาแย่งเรามาทำคลิป
แยกอุปกรณ์กันเนาะ
ครับไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งตอนนี้ไม่มีใครมาตากแดดกับผมหรอก
นั่นไงนั่นไง
นู่นน่ะมีไอ้ต้นฮัก
ต้นฮักโอ
ผมบ้อกว่าทำตอนนี้แหละ
ย ไปถามเขาแล้วนะ ไปถามเขาแล้วเขาบอกไม่เอารางวัลที่หนึ่งนะเอารางวัลชมเชยเขาบอก
วันชมเชย400อ่ะ
ค่ะ
400พอ
โอ้ยไม่มีใครเอาเดี๋ยวแม่ดาเอา
400ก็พอแล้ว เอาแค่400พอ
เอาแค่400พอนะ
เนี่ย
น่ะต้นฮักบอกว่าเอาแค่รางวัลชมเชยต้นฮัก
นู่นวันพุธนู่น วันพุธนู่นวันนี้ก็เอาน้ำแช่ไว้ก่อนเพราะมันแข็งเกิน
เออนั่นไงน้ำน่ะแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
แข็ง ไม่เดี๋ยวให้มันยุบ ผมรอมันยุบแล้วผมจะเติมน้ำอีก
อ้าว ห่อนแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยวกินเช้ากินน้ำก่อนเดี๋ยวมาใหม่ถ้าเจ้าป้าไป
ใช่
ไปไป
กินน้ำ
เอาสัก 10 นาที20
ค่ะ
นาทีเข้าร่ม
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะฝากแม่ดา กกอกด้วยนะคะ